สวัสดีเพื่อนๆวันนี้เรามีเรื่องราวที่น่าตกตะลึงจนพูดไม่ออกมาฝากหญิงสาวคนหนึ่งชื่อว่าแก้วเธออายุเพียง ยี่สิบสอง ปีแต่ต้องเผชิญกับการตั้งครรภ์ที่แปลกประหลาดที่สุดในชีวิตของเธอ ตอนที่เธอรู้ว่าท้องเธอไม่ได้ดีใจเลยกลับกันเธอกลัวและยิ่งเวลาผ่านไปความกลัวก็ยิ่งเพิ่มขึ้น ท้องของเธอขยายใหญ่ขึ้นอย่างรวดเร็วภายในเวลาเพียงสามเดือนมันกลับดูเหมือนคนท้องใกล้คลอด แม่ของแก้วเริ่มสังเกตเห็นสิ่งผิดปกติลูกทำไมท้องมันโตเร็วขนาดนี้หรือว่าเป็นแฝด แต่แก้วส่ายหน้าน้ำตาคลอแม่หนูรู้สึกแปลกๆข้างในมันเหมือนบางอย่างมันดิ้นแต่ไม่ใช่แบบเด็กทั่วไปเลย แม่ของเธอตกใจรีบพาไปหาหมอทันที เมื่อไปถึงโรงพยาบาลหมอทำหน้าเครียดทันทีที่เห็นหน้าท้องของแก้วเราต้องทำอัลตราซาวด์เดี๋ยวนี้ แต่เมื่อภาพปรากฏขึ้นบนหน้าจอทุกคนในห้องถึงกับเงียบกริบ แม่ของแก้วรีบถามด้วยเสียงสั่นมันคืออะไรคะหมอในท้องลูกสาวฉันคืออะไร หมอหันมาช้าๆดวงตาเต็มไปด้วยความสงสัยและกลัว ผมไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อนเลยครับมันมันไม่ใช่แค่เด็กคนเดียวและมันก็ไม่ใช่แฝดแบบปกติ แก้วนอนนิ่งใบหน้าซีดเผือด เธอกระซิบเบาๆว่าหมอหนูขอร้องเอามันออกไปหนูทนไม่ไหวแล้ว หมอหันไปมองแม่ของเธอเราต้องตัดสินใจให้เร็วก่อนที่มันจะโตไปกว่านี้ แต่มันคืออะไรที่อยู่ในท้องของแก้วกันแน่ และมันจะเกิดอะไรขึ้นถ้าพวกเขาตัดสินใจช้าไปอีกแค่หนึ่งวันหมอหันกลับไปที่จอมอนิเตอร์อีกครั้งดวงตาเขาไม่กระพริบมือนั้นสั่นเล็กน้อยขณะเลื่อนเครื่องอัลตราซาวด์ไปบนหน้าท้องของแก้ว ดูตรงนี้สิมันมันเหมือนบางอย่างกำลังขยับอยู่ในมุมมืดของมดลูกแต่นี่ไม่ใช่เด็กทั่วไปแน่นอน แม่ของแก้วเริ่มร้องไห้เธอจับมือแก้วแน่นลูกลูกต้องอดทนนะเดี๋ยวทุกอย่างจะดีขึ้น แก้วเริ่มหายใจแรงน้ำตาไหลออกมาไม่หยุดเธอพูดด้วยเสียงแผ่วเบาแม่มันพูดกับหนูในความฝันทุกคืนมันบอกว่ามันจะออกมา หมอหันมาทันทีมันใครคือมัน แก้วไม่ตอบเธอแค่มองออกไปที่เพดานดวงตาว่างเปล่าเหมือนจิตใจเธอไม่อยู่ตรงนี้อีกแล้ว หมอตัดสินใจส่งเธอเข้าเครื่อง เอ็ม อาร์ ไอ ทันทีเพื่อดูให้ชัดกว่าว่าสิ่งนั้นคืออะไรกันแน่ เมื่อภาพ เอ็ม อาร์ ไอ ปรากฏบนจอ เจ้าหน้าที่รังสีวิทยาถึงกับร้องอุทานเบาๆพระเจ้านี่มันอะไรกัน ในภาพมีบางอย่างที่ไม่ควรอยู่ในนั้น มันมีรูปร่างคล้ายมนุษย์แต่มีเงาทึบอีกชั้นล้อมรอบตัวมันเหมือนมันมีเกราะบางอย่างห่อหุ้มอยู่ และมีดวงตาใช่ดวงตาเรืองแสงเล็กๆสองข้างกำลังจ้องมองกล้องเอ็ม อาร์ ไอ ราวกับมันรู้ว่ามีคนกำลังมองมันอยู่ หมอหายใจไม่ทั่วท้องเขารู้ทันทีว่านี่ไม่ใช่เคสธรรมดาและต้องแจ้งผู้เชี่ยวชาญทันที ในขณะเดียวกัน แก้วที่กำลังนอนอยู่ในห้องสังเกตอาการเริ่มร้องไห้อีกครั้ง เธอกุมท้องแน่นแล้วกรีดร้องออกมาด้วยเสียงแหลมสูงมันตื่นแล้วมันรู้แล้วว่าพวกคุณพยายามจะเอามันออก เสียงกรีดร้องของแก้วดังจนได้ยินไปทั่วชั้นของโรงพยาบาล ไฟในห้องกระพริบกระพริบและดับวูบลง ในความมืดนั้นเสียงบางอย่างเริ่มได้ยินชัดขึ้น เสียงคล้ายเด็กทารกแต่ไม่ใช่เสียงร้องแบบเด็กทั่วไป มันเต็มไปด้วยความเย็นเยือกและแฝงไปด้วยความเกลียดชังภายในห้องสังเกตอาการทุกอย่างตกอยู่ในความมืดสนิทไฟฉุกเฉินยังไม่เปิดและไม่มีเจ้าหน้าที่คนไหนกล้าเข้าไป เสียงร้องนั้นดังขึ้นเรื่อยๆ อืออือเกรดดดด มันไม่ใช่เสียงของทารกปกติเลยมันเหมือนเสียงของบางสิ่งที่กำลังโกรธ แม่ของแก้วพยายามจะเปิดประตูเข้าไปในห้องแต่ประตูถูกล็อกจากด้านในทั้งที่มันควรเป็นประตูแบบเปิดอัตโนมัติ เปิดประตูให้ฉันเข้าไปหาลูกทีแก้วลูกได้ยินแม่ไหมแม่ตะโกนลั่น ไม่มีเสียงตอบกลับจากข้างในมีเพียงเสียงฝีเท้าเบาๆดังอยู่ข้างเตียง หมอและพยาบาลรีบหากุญแจสำรองแต่ในขณะนั้นเอง เสียงจากลำโพงฉุกเฉินก็ดังขึ้นแม้จะไม่มีใครเปิด พวกคุณพวกคุณไม่ควรพยายามเอาฉันออกมันสายเกินไปแล้ว ทุกคนในโถงทางเดินขนลุกซู่ เสียงนั้นเป็นเสียงเด็กแต่ไม่ใช่เสียงของทารกจริงๆมันเป็นเสียงที่มีความโกรธแฝงอยู่ลึกหนักและสะเตือนใจ ทันใดนั้นประตูห้องก็เปิดออกเองช้าๆพร้อมกับไฟกระพริบวูบวาบ ทุกคนรีบวิ่งเข้าไป แต่สิ่งที่เห็นบนเตียงทำให้แม่ของแก้วถึงกับทรุดลงกับพื้น แก้วนอนนิ่งดวงตาเบิกกว้างราวกับเธอเพิ่งเห็นนรกทั้งขุม เธอยังมีชีวิตอยู่แต่พูดอะไรไม่ออกแค่ชี้ไปที่หน้าท้องของตัวเอง ที่ท้องของเธอมีรอยบางอย่างเคลื่อนไหวอยู่ภายใน มันไม่ใช่เพียงแค่ดิ้นมันเดินอยู่ข้างใน หมอพูดเบาๆด้วยเสียงสั่นสิ่งนี้ไม่ใช่แค่การตั้งครรภ์มันคือบางอย่างที่เลือกที่จะมาฝังตัวในร่างของเธอ พยาบาลอีกคนกระซิบเราเคยได้ยินเรื่องนี้ที่หมู่บ้านหนึ่งในภาคเหนือผู้หญิงคนหนึ่งก็ท้องแบบนี้แล้วทั้งหมู่บ้านหายไปในคืนเดียว หมอหันไปมองแม่ของแก้วเราไม่มีทางเลือกแล้วเราต้องติดต่อศูนย์วิจัยชีวภาพทันทีก่อนที่มันจะคลอดออกมา แต่ตอนนั้นเอง แก้วก็กรีดร้องลั่นห้องอีกครั้ง มันกำลังจะออกมาแล้ว เสียงกรีดร้องของแก้วดังลั่นห้องเสียงที่เต็มไปด้วยความกลัวจนทำให้ทุกคนในห้องตกใจ มันกำลังจะออกมาแล้วแก้วตะโกนอีกครั้งมือของเธอกำแน่นที่ท้องทุกคนในห้องต่างยืนมองด้วยความหวาดกลัว หมอพยายามเข้าไปใกล้ๆแก้วใบหน้าของเขาบิดเบี้ยวด้วยความวิตกแก้วสงบสติอารมณ์ไว้ก่อนเราต้องเอามันออกอย่างเร็วที่สุด แม่ของแก้วร้องไห้ฟูมฟายเธอพยายามควบคุมตัวเองให้สงบลูกลูกต้องอดทนทุกอย่างจะผ่านไป แต่ทันใดนั้นท้องของแก้วเริ่มเคลื่อนไหวอย่างรุนแรง มันเหมือนกับบางสิ่งที่พยายามจะทะลุออกมาเหมือนมันกำลังต่อสู้กับผนังมดลูก มันไม่เหมือนทารกเลยหมอพูดด้วยเสียงสั่นมามันเหมือนมีสิ่งอื่นอยู่ข้างใน และในวินาทีนั้นอะไรบางอย่างก็ทะลุออกมา ทุกคนในห้องหายใจไม่ออกพวกเขากลัวแต่ก็ไม่สามารถหลีกหนีได้ สิ่งที่ออกมาจากท้องของแก้วไม่ใช่ทารกธรรมดามันมีรูปร่างคล้ายมนุษย์แต่ผิวหนังของมันซีดและมันวาวมีแผลเต็มไปหมดเหมือนกับสิ่งที่ออกมาจากฝันร้าย เสียงที่ออกจากมันไม่ใช่เสียงร้องไห้ของทารกแต่มันเป็นเสียงกรีดร้องที่น่าสยดสยอง มันดึงดูดความสนใจของทุกคนในห้องร่างนั้นเลื้อยออกมาจากท้องของแก้วแขนขามันงุ้มและยืดยาว แม่ของแก้วสติเกือบหลุดมันคืออะไรทำไมมันถึงเป็นแบบนี้ หมอยืนนิ่งเขากำลังสังเกตสิ่งที่เกิดขึ้นสั่นสะท้านและในที่สุดเขาก็พูดด้วยเสียงกระซิบ มันไม่ใช่ทารกมันคือสิ่งที่กำลังเปลี่ยนร่างอาจจะเป็นมนุษย์ไม่ใช่มัน ขณะที่หมอกำลังพูดสิ่งนั้นก็เริ่มขยับไปในทิศทางที่พวกเขาไม่คาดคิดมันไปถึงขอบเตียงและมองขึ้นไป มันหันมามองทุกคนด้วยดวงตาเรืองแสงราวกับมันรู้ทุกอย่างและมันกำลังพยายามจะพูด เสียงแผ่วเบาราวกับเสียงสะท้อนในหัวใจพวกคุณยังไม่รู้สิ่งที่มันจะทำทุกอย่างจะเปลี่ยนไปหลังจากนี้ สิ่งที่อยู่ในท้องของแก้วมันไม่ใช่ทารกแต่มันมีรูปร่างคล้ายมนุษย์และดูเหมือนจะมีชีวิตจิตใจที่ลึกซึ้งกว่าที่ใครจะคาดคิด มันขยับตัวช้าๆแล้วหันมามองทุกคนในห้องด้วยดวงตาเรืองแสงที่เต็มไปด้วยความเจ้าเล่ห์และอำนาจใบหน้าของมันเต็มไปด้วยรอยแผลเป็นที่ไม่สามารถอธิบายได้ พวกคุณยังไม่เข้าใจเสียงของมันดังขึ้นอีกครั้งแต่ครั้งนี้มันไม่ได้ออกมาจากปากของแก้วมันเหมือนจะออกมาจากภายในร่างนั้นเอง ทุกคนในห้องไม่สามารถขยับราวกับถูกคำสาปบางอย่างที่ไม่สามารถหลบหนีได้ แม่ของแก้วแทบจะล้มลงกับพื้นหัวใจเธอเต้นแรงแต่เธอยังพยายามรวบรวมความกล้าลูกๆจะเกิดอะไรขึ้นกับลูกกันแน่ สิ่งนั้นค่อยๆคลานขึ้นจากพื้นมันหันมามองแม่ของแก้วด้วยสายตาที่แฝงความแค้นและในที่สุดมันพูดด้วยเสียงต่ำแก้วนี่ไม่ใช่ความผิดของเธอมันไม่ใช่การตัดสินใจของเธอแต่จะต้องเป็นการตัดสินใจของโลกนี้ทั้งหมด ทุกคนในห้องยังคงยืนนิ่งน้ำตาไหลจากดวงตาของแก้วเธอรู้สึกเหมือนตัวเองไม่ใช่เจ้าของร่างนี้อีกต่อไป สิ่งนั้นในท้องของเธอมันกำลังเติบโตขึ้นทุกวันมันแข็งแกร่งขึ้นและมันดูเหมือนจะคอยรอเวลาที่มันจะออกมาในที่สุด ในที่สุดหมอหันมามองทุกคนในห้องด้วยความรู้สึกไม่แน่ใจเราต้องทำอะไรบางอย่างเราไม่สามารถปล่อยให้มันออกมาได้แบบนี้ เสียงเครื่องมือการแพทย์ดังขึ้นข้างหลังพยาบาลและเจ้าหน้าที่เริ่มเข้ามาอย่างระมัดระวังแต่พวกเขารู้ว่านี่อาจจะไม่ใช่แค่เรื่องปกติอีกต่อไป ทันใดนั้นเองร่างของแก้วสั่นสะท้านอย่างรุนแรงจนทุกคนต้องรีบยืนถอยห่าง เธอเริ่มหายใจหนักราวกับกำลังจะคลอดแต่สิ่งที่ตามมาไม่ใช่ทารกธรรมดา เสียงของแก้วแหบแห้งมันมันกำลังจะออกมาจะไม่มีทางหยุดได้แล้ว แม่ของแก้วร้องไห้ไม่ลูกมันจะเป็นยังไงกันนะ แต่ก่อนที่พวกเขาจะทำอะไรสิ่งนั้นก็ได้คลานออกมาแล้ว มันปรากฏตัวขึ้นจากท้องของแก้วในท่าทางที่น่าขนลุกแขนขาของมันยาวและแหลมผิวหนังของมันแห้งเหมือนหนังดวงตาของมันเรืองแสงแดงคล้ายกับไฟ และในที่สุดมันก็มองตรงไปที่พยาบาลและหมอและมันก็พูดออกมา มันเริ่มต้นแล้วทุกอย่างที่เกิดขึ้นมันจะนำมาซึ่งสิ่งที่ทุกคนไม่เคยคาดคิดสิ่งที่คลานออกจากท้องของแก้วไม่ใช่ทารกธรรมดามันคือบางสิ่งที่น่าสะพรึงกลัวเกินคำบรรยายความมืดที่แฝงตัวอยู่ในร่างนั้นกำลังตื่นตัวและทุกคนในห้องไม่สามารถละสายตาจากมันได้ มันยืนขึ้นจากพื้นอย่างช้าๆดวงตาของมันยังคงเรืองแสงแดงราวกับไฟที่ไม่เคยดับร่างนั้นโค้งไปข้างหน้าเหมือนกับกำลังพยายามดึงเอาความพลังจากภายใน เสียงของมันดังขึ้นในความเงียบเป็นเสียงที่เหมือนคำพูดที่ออกจากลำคอของสัตว์ประหลาด สิ่งนี้ไม่ใช่แค่การตั้งครรภ์แต่มันคือการเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงที่คุณไม่สามารถหยุดยั้งได้ ฉันคือสิ่งที่มาจากความมืดและจะทำให้โลกนี้รู้ถึงความจริง แม่ของแก้วที่กำลังร้องไห้หนักๆพยายามลุกขึ้นมายืนแต่ขาของเธอสั่นจนไม่สามารถเคลื่อนไหวได้ลูกลูกทำแบบนี้ได้ยังไงทำไมถึงเป็นแบบนี้ แก้วนอนนิ่งเธอยังคงไม่สามารถพูดอะไรได้เธอรู้สึกเหมือนตัวเองเป็นแค่ตัวกลางของสิ่งที่เกิดขึ้นทุกอย่างมันไม่ใช่การเลือกของเธอ หมอที่ยืนอยู่ใกล้ๆพยายามข่มความกลัวในใจเราต้องทำอะไรสักอย่างเราต้องหาคำตอบ แต่เสียงที่ดังขึ้นจากสิ่งนั้นก็ทำให้ทุกคนหยุดชะงัก ไม่ต้องหาคำตอบเพราะไม่มีคำตอบเราไม่ได้มาเพื่อคำอธิบายแต่เพื่อการทำลายสิ่งเก่าและสร้างสิ่งใหม่ ทันใดนั้นสิ่งนั้นยืดตัวสูงขึ้นจนแทบจะหลุดจากพื้นมันขยับไปข้างหน้าและหันมามองทุกคนด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความเยือกเย็น หมอยืนอยู่ตรงกลางความกลัวเริ่มท่วมท้นในใจเราต้องโทรหาศูนย์วิจัยหรือไม่ มันอาจจะสายเกินไปแล้ว สิ่งนั้นยิ้มแย้มเล็กน้อยสายไปแล้วทุกอย่างมันเริ่มแล้ว ในขณะนั้นเองเสียงจากภายนอกห้องเริ่มดังขึ้นเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยกำลังวิ่งมาที่ประตูพร้อมกับเสียงเตือนจากสัญญาณไฟฟ้าที่กระพริบ เปิดประตูเราต้องทำอะไรสักอย่างเสียงเจ้าหน้าที่ดังขึ้นจากนอกห้อง แต่น่าแปลกประตูห้องที่เคยล็อกอยู่นั้นกลับถูกเปิดออกเองอย่างรวดเร็วมันเหมือนกับว่าสิ่งนั้นในท้องของแก้วต้องการให้ทุกอย่างเป็นไปตามแผนของมัน สิ่งที่ออกจากท้องของแก้วมันไม่ได้แค่เปลี่ยนชีวิตของเธอแต่ตอนนี้มันกำลังเริ่มเปลี่ยนทุกสิ่งรอบตัวทุกคนในห้องยังคงยืนนิ่งความกลัวเริ่มแผ่กระจายไปทั่ว เสียงที่ดังขึ้นจากสิ่งนั้นราวกับกระซิบมาในใจทุกคนพวกคุณยังไม่เข้าใจไม่มีทางที่จะหยุดมันได้ โลกนี้จะต้องจ่ายราคา ทันใดนั้นความมืดในห้องเริ่มหนาแน่นขึ้นเครื่องมือทางการแพทย์เริ่มเสียหายหลอดไฟเริ่มกระพริบและสัญญาณไฟฟ้าในห้องก็เริ่มขัดข้อง แม่ของแก้วร้องเสียงแหบแห้งไม่ฉันไม่ยอมให้มันเกิดขึ้น ลูกของฉันจะไม่ต้องทนทุกข์แบบนี้ แต่เมื่อเธอพยายามที่จะเข้าไปใกล้แก้วสิ่งที่คลานออกจากท้องของเธอก็ยื่นมือออกมาเหมือนกำลังจะหยุดทุกคนด้วยความเร็วที่ไม่น่าเชื่อมันเหมือนมีพลังบางอย่างที่สามารถหยุดเวลาได้ หยุดหยุดทั้งหมดนี้ถ้าพวกคุณยังคงต่อต้าน มันจะไม่มีทางหวนกลับ เสียงของสิ่งนั้นดังก้องในห้อง แก้วมองไปที่สิ่งนั้นด้วยความเจ็บปวดในดวงตาเธอรู้สึกถึงการต่อสู้ที่เกิดขึ้นภายในร่างกายของตัวเองแต่เธอก็รู้ดีว่าไม่สามารถควบคุมมันได้ ทำไมทำไมมันถึงเป็นแบบนี้แก้วกระซิบบอกเสียงแผ่วน้ำตาเริ่มไหลออกมา ทำไมฉันถึงต้องเป็นคนที่ต้องรับผิดชอบเรื่องนี้ สิ่งนั้นหันมายิ้มอย่างเย็นชาเพราะฉันคือผลลัพธ์ของสิ่งที่ไม่เคยถูกเปิดเผยมาก่อนฉันคือการทดลองที่ไม่เคยเสร็จสมบูรณ์และตอนนี้มันจะต้องสมบูรณ์ เสียงของมันเหมือนจะสะท้อนในทุกมุมของห้องทุกคนในห้องรู้สึกเหมือนมีแรงดึงดูดบางอย่างเข้ามาหาพวกเขาราวกับพวกเขากำลังจะถูกดูดเข้าไปในความมืด ในขณะเดียวกันหมอก็เริ่มตระหนักถึงสิ่งที่เขาต้องทำเราต้องหาคำตอบต้องหยุดมันก่อนที่จะสายเกินไป แต่ในขณะที่ทุกคนกำลังตัดสินใจเสียงกระหึ่มดังขึ้นจากทางเดินภายนอกเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลวิ่งมาอย่างรีบเร่งหมอเรามีปัญหาฉุกเฉิน ระบบทั้งหมดกำลังล่ม ทันใดนั้นสิ่งที่คลานออกมาจากท้องของแก้วก็พุ่งตัวไปข้างหน้าอย่างรวดเร็วมันเหมือนกำลังจะยึดครองทุกสิ่ง ไม่มีทางหยุดมันได้มันพูดออกมาอีกครั้งเสียงของมันไม่เหมือนเสียงมนุษย์มันเป็นเสียงที่ลึกลับและไม่สามารถบรรยายได้ ในขณะเดียวกันทุกอย่างในห้องเริ่มหยุดนิ่งเหมือนทุกสิ่งรอบตัวถูกหยุดเวลาสิ่งที่ออกมาจากท้องของแก้วมองไปที่ทุกคนด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความเย็นชา ตอนนี้ทุกอย่างมันจะเริ่มต้นใหม่และมันจะไม่มีวันสิ้นสุด ทุกอย่างในห้องดูเหมือนจะหยุดชะงักเวลาเหมือนจะเคลื่อนไหวช้าลงสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นไม่สามารถบรรยายได้ด้วยคำพูดใดๆความรู้สึกของทุกคนในห้องผสมผสานระหว่างความกลัวและความสงสัย สิ่งที่คลานออกมาจากท้องของแก้วไม่ได้เหมือนมนุษย์มันดูเหมือนสิ่งมีชีวิตจากอีกมิติผิวของมันดำสนิทเหมือนกับมีแสงบางอย่างสะท้อนจากภายในดวงตาของมันยังคงเรืองแสงแดงและมันยังคงมองทุกคนด้วยสายตาที่ทำให้เลือดในกายเย็นเฉียบ แก้วยังคงนอนนิ่งร่างกายของเธอไม่สามารถขยับได้เธอรู้สึกเหมือนกับว่าเธอกำลังจะสูญเสียการควบคุมทุกสิ่งในชีวิต ทำไมทำไมถึงเกิดเรื่องแบบนี้แก้วพูดในใจน้ำตาของเธอไหลออกมาอีกครั้งทุกอย่างรอบตัวเธอกำลังเลื่อนลอยเธอรู้สึกเหมือนตัวเองกำลังจะหลุดออกจากความจริง สิ่งที่ออกมาจากท้องของแก้วพูดขึ้นอีกครั้งเสียงของมันแหบพร่าและเยือกเย็นตอนนี้มันสายเกินไปแล้ว สิ่งที่เกิดขึ้นคือการเริ่มต้นของสิ่งใหม่โลกนี้จะต้องจ่ายราคา ทุกคนในห้องต่างก็ยืนนิ่งไม่รู้จะทำอะไรพวกเขารู้สึกถึงพลังบางอย่างที่กำลังแผ่กระจายออกจากสิ่งนั้นมันไม่ใช่แค่การทดลองหรือเหตุการณ์ธรรมดามันคือสิ่งที่เหนือกว่าทุกสิ่งที่พวกเขาคิดว่าเคยรู้ หมอที่ยืนอยู่ใกล้ๆพยายามคิดหาทางแต่เขาก็รู้ดีว่าไม่มีอะไรที่จะหยุดยั้งมันได้ในตอนนี้เราต้องหาทางต้องทำอะไรสักอย่างเราต้องหาคำตอบ สิ่งนั้นยิ้มแย้มเย็นชาคำตอบของคุณคือสิ่งที่คุณไม่สามารถรับได้ มันเกินกว่าที่มนุษย์จะเข้าใจ ในขณะเดียวกันทุกอย่างในห้องเริ่มสั่นสะเทือนเสียงเตือนจากเครื่องมือทางการแพทย์ดังขึ้นไฟในห้องกระพริบและพื้นก็เริ่มสั่นราวกับโลกกำลังจะล่มสลาย แม่ช่วยหนูด้วยหนูไม่อยากเป็นแบบนี้แก้วพูดออกมาเบาๆแต่เสียงของเธอถูกเสียงจากสิ่งนั้นกลบไปทั้งหมด สิ่งที่คลานออกมาจากท้องของแก้วเริ่มเคลื่อนไหวไปข้างหน้าใกล้เข้ามาทุกทีทุกคนไม่สามารถขยับพวกเขาเหมือนกับถูกพันธนาการด้วยพลังที่ไม่สามารถมองเห็น มันจะเริ่มต้นและมันจะไม่หยุดเสียงของสิ่งนั้นดังขึ้นอีกครั้งเหมือนกับว่ามันกำลังเตือนทุกคนว่าทุกสิ่งที่เคยเป็นจะไม่มีวันเหมือนเดิมอีกต่อไป ขณะที่ทุกคนยืนอยู่ในความเงียบแม่ของแก้วพยายามลุกขึ้นมาอีกครั้งลูกของฉัน ลูกของฉันจะต้องปลอดภัย แต่สิ่งนั้นยกมือขึ้นและทันใดนั้นความมืดที่หนาทึบกว่าเดิมก็เริ่มปกคลุมห้องดวงตาของทุกคนเริ่มมืดลงทุกอย่างดูเหมือนจะถูกดูดกลืนไปในความว่างเปล่า และแล้วความเงียบก็กำลังจะถูกทำลายทันใดนั้นเสียงระเบิดดังขึ้นจากห้องข้างๆและมันทำให้ทุกคนต้องหันไปมอง ห้องในโรงพยาบาลกลับมาสงบเงียบเหมือนเดิมเสียงเครื่องมือทางการแพทย์ที่เคยดังไม่หยุดหย่อนตอนนี้หายไปหมดแล้วเหลือเพียงแค่ความเงียบที่สามารถได้ยินเสียงหายใจของทุกคนในห้อง สิ่งที่เคยออกมาจากท้องของแก้วตอนนี้มันไม่เคลื่อนไหวอีกแล้วมันดูเหมือนจะหยุดนิ่งอยู่ในมุมหนึ่งของห้องไม่เหมือนสิ่งมีชีวิตที่เคยดุดันและน่าสะพรึงกลัวทุกอย่างกลับกลายเป็นความเงียบที่ชวนให้ขนลุก แม่ของแก้วยังคงยืนอยู่ข้างเตียงของลูกสาวน้ำตาหยดลงมาไม่หยุดลูกของฉันลูกของฉันจะต้องปลอดภัยเสียงของเธอแผ่วเบาแต่เต็มไปด้วยความมุ่งมั่นเธอไม่สามารถยอมรับได้ว่าในที่สุดลูกสาวของเธอจะต้องจบชีวิตแบบนี้ ในขณะที่แม่ของแก้วกำลังร้องให้น้ำตาของเธอไหลลงบนมือของลูกสาวเธอเริ่มรู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงบางอย่างในร่างกายของแก้วความอบอุ่นเริ่มกลับมาไหลเวียนในร่างกายของเธออีกครั้ง และในเวลานั้นเองเสียงของสิ่งนั้นก็เกิดขึ้นอีกครั้งมันเป็นเสียงที่แหบแห้งและเยือกเย็นมันยังไม่จบทุกอย่างจะต้องเริ่มต้นใหม่และคุณจะต้องจ่ายราคา แต่สิ่งที่ทุกคนไม่คาดคิดคือหลังจากคำพูดนั้นความมืดที่เคยปกคลุมห้องเริ่มสลายไปทีละน้อยราวกับว่ามันกำลังถอนตัวออกไปสิ่งนั้นไม่ได้มีอำนาจที่เหมือนเดิมอีกต่อไป แก้วค่อยๆลืมตาขึ้นมองไปยังสิ่งที่เคยเป็นศัตรูทุกอย่างในห้องเริ่มกลับคืนสู่ปกติร่างกายของเธอไม่รู้สึกหนักหน่วงอีกต่อไปไม่มีสัญญาณของความเจ็บปวดหรือการควบคุมที่สูญเสียไป แม่ของแก้วยืนมองด้วยความตกใจแก้วลูกๆเป็นยังไงบ้าง แก้วมองแม่ของเธอด้วยสายตาที่สับสนแต่ไม่นานก็เริ่มรู้สึกถึงความปกติเธอกลับมาเป็นเหมือนเดิมเหมือนก่อนที่เรื่องทั้งหมดนี้จะเริ่มต้นขึ้นแม่มัน มันผ่านไปแล้วฉันไม่รู้ว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไงแต่ตอนนี้มันจบแล้ว ทันใดนั้นทุกคนในห้องเริ่มรู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงบางอย่างในอากาศความมืดที่เคยแผ่ขยายออกไปเริ่มจางหายไปสิ่งที่เคยเกิดขึ้นราวกับฝันร้ายตอนนี้ก็กลายเป็นแค่ความทรงจำที่ค่อยๆลืมเลือน หมอที่ยืนอยู่ข้างๆแก้วยังคงมองไปที่ทุกสิ่งอย่างมึนงงมันคืออะไรกันทำไมมันถึงหายไปแบบนี้ คำถามนั้นลอยขึ้นในอากาศทุกคนในห้องไม่สามารถตอบได้แต่มันกลับทำให้ทุกคนเข้าใจว่าบางสิ่งบางอย่างที่พวกเขาไม่สามารถอธิบายได้เพียงแค่เกิดขึ้นในลมหายใจเดียวแล้วก็จากไป แม่ของแก้วจับมือของลูกสาวอย่างแน่นหนาไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นหนูยังคงเป็นลูกของแม่และเราจะผ่านทุกอย่างไปด้วยกัน แก้วยิ้มบางๆให้กับแม่ของเธอค่ะแม่ตอนนี้ทุกอย่างมันโอเคแล้ว สิ่งที่เกิดขึ้นในห้องนั้นจะไม่มีใครลืมทุกคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์นี้จะต้องใช้เวลาหลายปีในการทำความเข้าใจว่ามันเป็นยังไงแต่สำหรับแก้วและแม่ของเธอทุกอย่างได้ผ่านพ้นไปแล้ว และในที่สุดทุกคนก็กลับไปใช้ชีวิตตามปกติแม้จะมีความทรงจำที่ยากจะลืมแต่พวกเขารู้ดีว่าบางครั้งชีวิตก็ต้องเผชิญกับสิ่งที่เราไม่สามารถอธิบายได้ และแก้วเธอไม่เคยลืมสิ่งที่เกิดขึ้นแต่เธอก็เรียนรู้ที่จะยอมรับมันและเดินหน้าต่อไปในชีวิตด้วยความหวังใหม่